เห็นไหมครับมันจะเด้งเลือดทุกๆ8 turn นะครับ ลดเลือดแบ็กแอตตานะครับท่านผู้ชม เพื่อให้แอตตาติด anti magic นะครับ แล้วก็ปาด ulti ไปนะครับ ถ้าติดคีก็คือตายเลยนะครับ ในตอนนี้ แต่ถ้าไม่ติดคีก็เล่นต่อนิดนึงนะครับ โอเค ก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับชั้นที่ 95 นะครับ ก็หวังให้แค่แบ็กแอตตาติด anti magic นะครับ ตอนนี้ก็จะมาเห็น damage ของชั้น 95 นะครับ ก็คือส่วนของประดับนะครับแปลว่าผมทำคลิปว่าควรหายังไง หาจากตรงไหนทำยังไงให้มันคุ้มค่าที่จะเลือกนะครับในหีบนะครับ ยิ่งเมื่อกี้ผมได้หีบมาแล้วนะครับ ก็ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ สามารถดูได้ที่มุมขวานะครับ ด้านมุมขวาข้างบนนะครับ รูปตัวไอนะครับ เอาละครับเราก็มาต่อชั้นที่ 94 กันนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม
お前が何も任せろ。
ก็ชั้นที่ 94 นะครับ ใช้ทีมหน้าตาประมาณนี้ก็ได้นะครับ เอสตาแทบจะติด anti magic เลยนะครับ ก็ damage จะแรงมากครับ เว็บด่าน 94 นะครับ ก็ทีมอื่นก็สามารถผ่านได้นะครับ เอาทีมที่เราใช้ในด่าน 91 93 ได้นะครับ แต่อันนี้เราจะเล่นเอาพวกนี้นะครับ ถ้าตัวไหนตัวหนึ่งตายแนะนำให้เริ่มเกมใหม่เลยนะครับ กด ulti ไปเลยก็ได้นะครับ อย่าประมาทนะครับชั้นนี้ มา wave 2ตัวไหนตายก็ได้นะครับ ยกเว้นแบ็กแอสตานะครับ โนเอลตายก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ตายก็จะดีกว่า ข้อเสียนะครับมันจะ เมื่อกด ulti บางทีมันถ้าไม่ติดเลือด ก็จะไม่ผ่านนะครับ แต่ก็ บางคนก็จะไม่ผ่านแต่ผมอาจจะผ่านอยู่นะครับมันไม่ติด anti magic ที่จริงควรติดนะครับ เพราะว่าเรากด ulti ของราชินีแม่มดนะครับ มันควรลดเลือดแบ็กแอตตานะครับ ในด่าน 94 นะครับ ฝั่งนู้นตีค่อนข้างแรงนะครับ พยายามเอาตัวที่ลด turn นะครับ มาใช้งานนะครับ ไม่งั้นคือเราจะค่อนข้างโดน damage บ่อยมากนะครับ ระวังนะครับ ตัวที่มีตีโต้กลับนี่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ถ้ามันเปิดโต้กลับมา3อันนี่โอ้โห มีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันโต้กลับทีแม่งโคตรแรงนะครับ พวกนี้นะครับ เราจะตีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ ก็ตีไปตัวสีเขียวนะครับ ว่าทีมเราจะเป็นตัวสีแดงนะครับ มันจะตีหมู่นะครับ ต้องระวังนะครับ เห็นไหมมันโต้กลับมาตีหมู่นะครับ โอเค สวยงามนะครับ นี่ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับท่านผู้ชม กด skill 2ให้โนเอลนะครับ กดปั่นไปเลยก็ได้นะครับ ถ้ามีโล่ของโนเอลก็ไม่ค่อยกลัวแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้ ulti มาก็ปาดไปเลยนะครับ โอเคชั้น 94 ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นชั้น 95 เนาะ อ๋อ damage ก็จะประมาณนี้นะครับ ชั้น 94 นะครับ โอ้โห โนเอลค่อนข้างแบกเลยนะครับ ชั้นนี้ ไปกันต่อนะครับ อันนี้เป็นถุงความทรงจำ ด่านที่ 95 นะครับ ชั้นนี้ต้องระวังการใบ้ของบอสนะครับ มันจะใบ้ skill 2 และ ulti เลยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากนะครับ ก็พยายามเก็บตัวฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก่อนนะครับ จะมีเด้งเลือดนะครับ กด skill ulti ไปเลยก็ได้นะครับ โมโหตีก็ลด turn บอสนะครับ อย่าให้บอสได้ออก turn เลย โอเค เรามีดูดเลือดด้วยนะครับ ก็ปาดไปให้บอสเลยก็ได้นะครับ ถ้าหวังว่ามันจะตายนะครับ มิกกี้ไม่ติดคีนะครับมิตกี้ไม่ติดคีนะครับ ถ้าติดคีก็คือการันตีว่าผ่านเลยนะครับเมื่อกี้ แต่มันไม่ติดคีไงก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้อเสียของราชินีแม่มดนะครับมันจะ ฮิวเลือดให้แค่ตัวแท้งนะครับไม่ฮิวให้ตัวอื่นที่เลือดต่ำนะครับถ้าเกมมันปรับได้นะครับ buff ตัวที่ เลือดต่ำจะเป็นตัวที่โกงมากอีกหนึ่งตัวในเกมเลยนะครับ ควรปรับนะครับควรปรับ ลด turn บอสนะครับ พยายามลด turn ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับให้มันออก turn นะครับ ปั่น skill 2ไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับถือว่าเล่นง่ายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ระวังแค่มันใช้ skill หนึ่งที่ค่อนข้างแรงนะครับใช้แบ็กแอตตานะครับ ก็ระวังด้วยนะครับและทุกๆ8 turn มันก็จะฮิวเลือดตัวเองมานะครับ ปั่นไปก่อนนะครับ รอให้มันฮิวเลือดก่อนนะครับเราค่อย เน้นจัดการทีเดียวเลยนะครับ ขอดูอีกนิดนึงนะครับ โอเคงั้นกด ulti ไปเลยนะครับ ตุ้ม กด skill ประสานไปเลยนะครับ ใน turn นี้เราก็จะลด turn บอสนะครับ กด skill 2แบ็กแอตตาไปนะครับ ก็ภาวนาให้แบ็กแอตตาติดคีนะครับ เห็นไหมครับมันจะเด้งเลือดทุกๆ8 turn นะครับ ลดเลือดแบ็กแอตตานะครับท่านผู้ชม เพื่อให้แอตตาติด anti-magic นะครับ แล้วก็ปาด ulti ไปนะครับถ้าติดคีก็คือตายเลยนะครับในตอนนี้แต่ถ้าไม่ติดคีก็เล่นต่อนิดนึงนะครับโอเคก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับชั้นที่95นะครับก็หวังให้แค่แบ็กแอตตาติด anti-magic นะครับ ตอนนี้ก็จะมาเห็น damage ของชั้น95นะครับก็คือจูเลียสก็ทำ damage ประมาณ1.4 ล้านนะครับแบ็กแอตตาก็จะมาปิดบอสค่อนข้างโอเคเลยนะครับในทีมนี้ ก็ในคลิปต่อไปนะจะเป็นคลิปจัดอันดับ tier list นะครับแล้วก็จะเป็นการไต่หอร้อยนะครับเพราะว่าชั้น 96 97 98 99 ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับแต่ถ้าจะให้ผมลงก็ลงได้เหมือนกันนะครับ stat ของแบ็กแอตตาที่ผมทำได้ก็ประมาณนี้นะครับ crit rate 64 นะครับ crit damage 87 นะครับ ATK ก็ประมาณ 26,000 นะครับส่วนของประดับนะครับ ของประดับ LR นะครับ ก็จะเป็นของ cri damage นะครับ def นะครับ ส่วน ก็ เป็นไงบ้างนะครับ ถ้าใครไม่ผ่านก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็โลตัสนะครับ เริ่มได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่